Hello，大家好，欢迎大家来到我们的视频，我是梁老师。สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่คลิปวิดีโอนะคะ การเรียนการสอนย้อนหลังในรายวิชาภาษาจีนนะคะ ชั่วโมงที่หนึ่งนั่นเองนะคะอ่าโอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปย้อนหลังเนาะที่เราซื้อได้สอนไปเมื่อเช้านี้นะคะ โอเค เรามาดูกันเนื้อหาบทที่สิบนะคะจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง วันนี้นะคะไม่มีอะไรมากเลยนะลูกไม่มีอะไรมากเนาะเพราะว่าเอ่อหลายๆห้องเนี่ยก็คือกักตัวใช่ไหมคะแล้วไม่ได้เอาหนังสือภาษาจีนไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนดูสไลด์ไปพร้อมกับเราซื้อได้เลย และในสัปดาห์นี้นะคะ เราซื้อจะไม่มีการบ้านเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะ จะไม่มีการบ้านในแบบฝึกหัดแล้วก็ในหนังสือเรียนนะคะ ทุกคนสบายใจได้นะ โอเค อ่ะเรามาดูกันนะคะ เนื้อหาบทที่สิบนะคะ ก่อนอื่นเลยเราซื้อนะคะจะใช้เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะคะ แต่นักเรียนที่ไม่มีไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถดูสไลด์ไปพร้อมกับเราซื้อได้เลยนะคะ อ่าโอเค หนังสือสองเล่มนี้เราซื้อจะยังไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้นะคะ คราวนี้เรามาดูหน้า หกสิบสอง กันบ้าง หน้า หกสิบสอง นะคะ หรือว่าบทที่ สิบ นั่นเองนะ บทที่ สิบ เนี่ยจะเป็นการทบทวนนะคะ พินอิน ประกอบไปด้วยพยัญชนะนะคะ แล้วก็สระต่างๆ ที่พวกเราได้เรียนมาทั้งหมดนั่นเองนะคะ อ่าโอเค เราซื้อจะพานักเรียนอ่านนะ นักเรียนอ่านตามเราซื้อค่ะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี คราวนี้ยกปลายลิ้นขึ้นนะคะ สี่ตัวนี้ให้นักเรียนยกปลายลิ้นขึ้นเลย ตัวแรกออกเสียงจอจานค่ะว่า จื จื ต่อมาตัวนี้ออกเสียงชอช้างค่ะ ชื่อ ชื่อ ต่อมาออกเสียงซอโซ่ค่ะ ชื่อ ยกปลายลิ้น ชื่อ แล้วก็ตัวสุดท้ายออกเสียงยอยักษ์ค่ะ เป็น รือ รือ โอเค ต่อมาสามบรรทัดนี้นะคะ ให้นักเรียนยิ้มค่ะ ยิ้มได้เลยนะคะ ตัวแรกจอจาน จือ จือ ตัวที่สองชอช้าง ซือ ซือ แล้วก็ตัวที่สามค่ะ ซือ ซือ โอเค แล้วก็สองตัวนี้นะคะ เราซื้อเคยบอกแล้วเนาะว่ามีความพิเศษคือเป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะ นั่นก็คือตัว e กับ u นั่นเองนะคะ e กับ u อ่านักเรียนคนไหนไม่ทันนะคะ สามารถกรอกลับไปดูได้นะคะ ย้อนกลับไปดูได้เลยเนาะ โอเค คราวนี้เรามาดูหน้า หกสิบสาม ต่อกันบ้างนะคะ หน้า หกสิบสาม เนี่ยจะมีทั้งสระผสมนะคะ แล้วก็สระเดี่ยวนั่นเองเนาะ ซึ่งบรรทัดแรกนะคะ มันคือสระเดี่ยวนะลูก สระเดี่ยวมีทั้งหมด หก ตัวนะคะ สระเดี่ยวมี หก ตัวเนาะ แล้วก็คำว่าสระเดี่ยวในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าตานยุ่นหมู่ ตานยุ่นหมู่ แปลว่าสระเดี่ยว อ่า นักเรียนอ่านตามหนังสือค่ะ เวลาไปหาหมอฟันเราต้อง อา ไก่ประเทศจีนขันว่า อ ห่านประเทศจีนร้องว่า เออ เสื้อภาษาจีน อี บ้านภาษาจีน อู แล้วก็ยูมีตาออกเสียงว่า อือ อือ โอเค เนื้อหานี้เนี่ยเรียนตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่เทอมหนึ่งเลยนะ ปหนึ่งเทอมหนึ่งก็เริ่มเรียนสระมาเลยเนาะ หลายๆคนน่าจะจำได้ ต่อมาค่ะในช่วงเทอมที่สองนะคะ เรามาเริ่มกันที่สระผสมใช่ไหมคะ สระผสมตัวแรกของเทอมสองที่เราเรียนกันนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ นักเรียนออกเสียงพร้อมกัน I I R E I ต่อมาค่ะ A A E E A คำที่สาม อุย อุย อู อี อุย ต่อมาคำที่สี่เราจะจำว่าไงคะ เวลาอยากได้ของเล่นเราจะพูดว่า เอา เอา อา อ เอา สระหมาหอน โอ โอ อ อู โอ อ่า ต่อมาสระตัวนี้ค่ะ ออกเสียงว่า อิว อิว อี อู อิว ต่อมาตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหาบทที่สามนะคะ ออกเสียงว่า เอีย เอีย อี เอ เอีย แฟนเก่าเบลล่าชื่อ เย เย ยู เอ เย ต่อมาสระที่ชอบอยู่คนเดียวคือสระ เออ เออ โอเค คราวนี้นะคะ ก่อนจะไปดูตัวนี้กันต่อเนาะ เราซื้ออยากจะให้นักเรียนมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เราซื้อเคยบอกไปแล้วนะคะ ฉิงจู้ยี่ สระที่ลงท้ายด้วยตัว n นะคะ สระที่ลงท้ายด้วยตัว n จะต้องออกเสียงว่า n n ส่วนสระนะคะ ที่ลงท้ายด้วย ng ให้นักเรียนออกเสียงว่า เอิง เอิง อ่า มี n กับ เอิงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะออกว่าอะไรคะ R อะไรลูก สะกดว่า R อะไรคะ R N อัน ต่อมา เอ N N E N in อู เอ็น อุน แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ยู เอ็น ยุน ยู เอ็น ยุน โอเค อันนี้ลงท้ายด้วยตัว เอิน หมดเลยเนาะ ลงท้ายด้วยสระเอินหมดเลย ต่อมานะคะ บรรทัดสุดท้ายนะคะ สี่ตัวสุดท้ายเนี่ย ลงท้ายด้วย เอ็น จี ไปดูซิ เอ็น จี เราซื้อบอกว่าไง ลงท้ายด้วย เอ็น จี จะต้องออกเสียงว่า เอิง เอิง เพราะฉะนั้นตัวนี้สะกดว่าไงเอ่ย อา เอิง อัง เอ เอิง เอิง อี เอิง เอียง แล้วก็ อ เอิง อง นั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ ทบทวนตั้งแต่เทอมหนึ่งและก็เทอมสองเนาะ เกี่ยวกับพยัญชนะแล้วก็สระทั้งหมดนั่นเองนะคะ อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็น อ่า ที่เราซื้อบอกนะคะ ว่าถ้าลงท้ายด้วยตัว n นะคะ ให้นักเรียนออกเสียงว่า n เนาะ ตัวนี้ r n อันนะคะ แล้วก็ e n n แล้วก็อย่าลืมถ้าลงท้ายด้วย ng นะคะ ให้นักเรียนสะกดว่า เอิง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะอ่านว่า อา เอิง อัง นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็น เออ เอิง เอิง แบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเค คราวนี้การบ้านของเราซื้อนะคะ การบ้านของเราซื้อนักเรียนมาดูหน้า หกสิบสี่ ค่ะ หน้า หกสิบสี่ นะคะ จะเป็นเนื้อร้องค่ะ เนื้อร้องของเพลงเพลงหนึ่ง อ่า เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดให้ฟัง เป็นเนื้อร้องของเพลงเพลงหนึ่งนะคะ การบ้านของเราซื้อเราซื้อสั่งไว้ตรงนี้เลย ให้นักเรียนนะคะ ไปซ้อมร้องเพลง อ่า เชิงหมู่เกอค่ะ ไปซ้อมร้องเชิงหมู่เกอนะคะ หรือว่าเพลงเกี่ยวกับพยัญชนะในภาษาจีนเนาะ ไปซ้อมร้องมาแล้วเดี๋ยววันที่เราสามารถมาเรียนออนไซต์ได้ เราจะสุ่มนักเรียนนะคะ ออกมาร้องเพลงหน้าชั้นเรียนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นซ้อมมาให้ดีเลย โอเค อ่ะ ถ้าไม่ให้เสียเวลา ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวซูจะเปิดเพลงให้นักเรียนฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มา
波泼摩佛的特那勒，咯科呵，七七西，支持是日子子四，支持是日子子四。这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。啊我鹅，一无语，这是汉语韵母歌。啊我鹅，一无语，啊乌鹅，一无语，这是汉语韵母歌，好朋友一起唱歌。
โอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวซือจะส่ง อ่า ลิงก์นะคะ ของเพลงนี้ไปให้เนาะ แล้วให้นักเรียนไปฝึกร้องกันด้วยนะคะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโควิดโดยเร็ววันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อขออนุญาตลาไปก่อนนะ 再见 บ๊ายบาย。